อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างนะคะ หลังจากที่เครื่อง F สิบหก ของยูเครนตกระหว่างสู้กับรัสเซียนะคะฆ่าชีวิตนักบินระดับพระกาฬ เดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันโดยมีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ รายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ว่ากองทัพอากาศยูเครนออกแถลงการณ์ว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ลำหนึ่งนะคะ ซึ่งกองทัพเพิ่งได้รับมอบจากพันธมิตรตะวันตกตกระหว่างปฏิบัติการต่อต้านการโจมตีจากขีปนาวุธของกองทัพเรือขอขออภัยค่ะของกองทัพรัสเซีย หลังนักบินขาดการติดต่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา รายงานของกองทัพอากาศยูเครนไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุการตกของเครื่องบินลำดังกล่าว แต่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่เชื่อว่าเป็นผลจากความผิดพลาดของนักบิน และมีการเปิดเผยชื่อของนักบิน คือเจ้าหน้าที่โอเล็กซีเมส หนึ่งในนักบินทหารแถวหน้าของกองทัพอากาศยูเครนและพิธีฝังศพนักบินเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยทางยูเครนจัดพิธีฝังศพเจ้าหน้าที่โอเล็กซีเมส ซึ่งเสียชีวิตหลังเหตุเครื่องบิน F สิบหก ตก ที่สุสานในเมืองเชเปทิฟกาทางตะวันตกของยูเครน ขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะคะยังปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนหน้านั้นเคยประกาศว่าจะทำลายเครื่องบิน F สิบหก ทุกลำที่บินอยู่ในเขตน่านฟ้าของยูเครน ทั้งนี้การตกของเครื่องบิน F สิบหก และการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่เมส น่าจะสร้างสร้างแรงกระเพื่อมให้กับกองทัพยูเครนพอสมควร เนื่องจากนักบินรายนี้เป็นหนึ่งในนักบินไม่กี่นาย ที่เข้ารับการฝึกฝนทางยุทธวิธีจากพันธมิตรตะวันตก ในการใช้งานเครื่องบิน F สิบหก ซึ่งประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หมายมั่นปั้นมือว่าการได้รับความช่วยเหลือในเรื่องนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กับยูเครนในการต้านทางการโจมตีของรัสเซียค่ะ